บทที่ 3 ทักษะการรู้สารสนเทศนะครับ ในบทนี้เนี่ย ก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ 4 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือความเป็นมาและความหมายของการรู้สารสนเทศ หัวข้อที่2นะครับความสำคัญและองค์ประกอบของการรู้สารสนเทศ หัวข้อที่3นะครับเราก็จะคุยกันเกี่ยวกับ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้อง กับ การรู้สารสนเทศที่มันสัมผัสกันนะครับ แล้วก็ คุณลักษณะของผู้รู้สารสนเทศนะครับ ส่วนหัวข้อที่4นะครับสุดท้าย เราก็คุยกันเกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมการรู้สารสนเทศนั่นเองนะครับ หัวข้อที่1นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะศึกษาอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็ต้องรู้นิยามรู้ความหมายหรือว่ารู้ประวัติความเป็นมาของมันก่อนนะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าสู่นิยามเนาะหรือว่าความเป็นมาเนี่ยครับ ขอเล่านิดนึงนะครับเกี่ยวกับกรอบแนวคิดเพื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เนาะ ทักษะที่สำคัญเนาะของผู้เรียนนะครับหรือว่าบุคคลในศตวรรษที่ 21 เนี่ย ก็จะมี ทักษะชีวิตเนาะแล้วก็การทำงาน นะครับ รายละเอียดย่อยก็จะมีเนี่ยครับพวกความยืดหยุ่นความสามารถในการปรับตัวความคิดริเริ่ม เนาะแล้วก็จะมีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม นะครับพวกความคิดสร้างสรรค์การคิดเชิงวิพากษ์ นะครับ ทักษะที่3นะครับทักษะด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยีเนาะแล้วก็จะมีพวกวิชาแกนนะครับ ไอ้ทักษะการรู้สารสนเทศเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ มันเป็นทักษะที่สำคัญเนาะ ที่จะช่วยให้เรา สามารถเรียนรู้นะครับแล้วก็ปรับตัวให้อยู่ใน โลกที่มันผันผวนไปอย่างรวดเร็ว นะครับความรู้ที่เราเรียน ในวันนี้เนาะ ปีหน้า2ปี3ปีมันก็อาจจะล้าสมัยไปแล้วนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ learn unlearn relearn อยู่ตลอด นะครับ ต้องมีทักษะที่ สามารถเข้าถึงความรู้ประเมินความรู้ประเมินสารสนเทศแล้วก็เอาสารสนเทศไปใช้ได้อย่าง ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดจริยธรรม นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ <coughs> ทักษะการรู้สารสนเทศคืออะไรนะครับ ทักษะการรู้สารสนเทศ เนาะหรือว่า information literacy เนาะ เป็นทักษะความสามารถของบุคคลเกี่ยวกับการเข้าถึง เนาะหนึ่งก็คือการเข้าถึงนะ เข้าถึง ประเมิน แล้วก็ใช้สารสนเทศ นะครับ ซึ่งไอ้ทักษะนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งมีนะครับมันมีมาตั้งแต่ปี 1974 เนาะ ในประเทศอเมริกาในอังกฤษในออสเตรเลียนะครับในยุคแรกๆเนี่ย คำว่าการรู้สารสนเทศเนี่ยมันถูกจำกัดอยู่ในรูปของพวกหนังสือ หนังสือ วารสารแล้วก็วิทยุเท่านั้น นะครับ ปัจจุบันพอเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับสื่อต่างๆ <coughs> เกี่ยวกับสารสนเทศนะครับ นิยามของการรู้สารสนเทศเนี่ยก็เลยต้องครอบคลุมพวกสื่อสมัยใหม่ เนาะอย่างเช่นฐานข้อมูลออนไลน์ พวกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ วารสารอิเล็กทรอนิกส์หนังสือพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นต้นนะครับ ส่วนความหมายของการรู้สารสนเทศ อย่างที่อาจารย์บอกเนาะมันจะมีประเด็นเรื่องการเข้าถึง การประเมินแล้วก็การใช้นะครับ มาดูทีละตัวแล้วกัน มาดูเข้าถึงก่อน ก่อนที่จะเข้าถึงอ่ะ เนาะสมมุติว่าอาจารย์มอบหมายให้พวกเราทำรายงานวิชาการนะครับ เราต้องรู้ขอบเขตก่อน รู้ขอบเขตสารสนเทศที่จะเอาไปใช้ก่อน ต้องใช้สารสนเทศกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ เนาะ ต้องรู้ว่า จะใช้สารสนเทศอะไร กว้างลึกเท่าไหร่ รู้ขอบเขตมันนั่นแหละเนาะ ทีนี้พอรู้ขอบเขตของสารสนเทศที่จะใช้แล้วนะครับ ต้องรู้แหล่ง รู้แหล่งในที่นี้ก็คือ แหล่งที่เราจะไปเอาสารสนเทศมา เอาความรู้มา อาจจะเป็นแหล่งบุคคลก็ได้ เป็นแหล่งสถาบันก็ได้ เป็นแหล่งออนไลน์ก็ได้ แหล่งบุคคลเนาะ อย่างเช่นถ้าเราไป ทำรายงานเกี่ยวกับการประมงพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเข้าไปสอบถามพวกปราชญ์ชาวบ้านใช่ไหมที่เขาเก่งๆนะครับ อันนี้คือแหล่งบุคคล แหล่งสถาบันก็อาจจะเป็นห้องสมุด เป็นศูนย์สารสนเทศ ศูนย์ข้อมูล นั่นเอง ส่วนแหล่งอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นพวกเว็บไซต์นั่นเว็บไซต์นี่ ฐานข้อมูลอันนั้นอันนี้นะครับ ต่อมา เครื่องมือแล้วก็วิธีการในการเข้าถึง นะครับ ก็ต้องรู้จากวิธีการหรือเครื่องมือในการเข้าถึงอย่างเช่น ฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ไทย เนาะไทยลิสไทโจ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นเครื่องมือในการไปดาวน์โหลด สารสนเทศที่ต้องการเนาะอย่างเช่นเป็นพวกงานวิจัยวิทยานิพนธ์อะไรต่างๆ ซึ่งจะได้เรียนรู้ในบทต่อๆไปนะครับ ทีนี้ ไอ้ฐานข้อมูลที่เขาเก็บงานวิจัยหรือว่า พวกบทความครับ มันมีเป็นแสนเรื่องเลย ไม่ได้มีเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ มีเป็นแสน บางฐานเนี่ยมีหลายล้านนะเป็น10 ล้านเลยก็มีฐานที่เป็นฐานแบบนานาชาติอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ดังนั้นสมมุติเราสืบค้นคำคำหนึ่งเนี่ย เนาะ เหมือนเราค้น Google นะแต่ค้นในฐานข้อมูลพวกเนี้ย มันอาจจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นพันรายการ เนาะเป็นพันรายการหลายพันรายการหลายหมื่นรายการ ดังนั้นคุณดูไม่ไหวหรอก เนาะดูทั้งชาติก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เขาก็เลยต้องมีเทคนิคแล้วก็กลยุทธ์ในการสืบค้น เนาะอย่างเช่น การสืบค้นแบบด้วยกลยุทธ์ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Boolean Logic Boolean logic นะครับ เดี๋ยวได้เรียนกันในบทต่อไปเนาะมันจะช่วยให้เรา สืบค้นสารสนเทศเนี่ย ได้ตรงตามความต้องการเนาะไม่ต้องเยอะเอาที่มันตรงๆก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ พอสืบค้นสารสนเทศออกมาได้ใช่ไหม ก็จะสมมุติว่าเป็นหน้าจอคอมนะเนาะ มีรายการสืบค้นออกมาเยอะเลย งานวิจัยของนาย A นาย B นาย C นาย D นะครับ <coughs> ก็ต้องสามารถประเมินสารสนเทศได้ว่าจะใช้ของนาย A ไหมนาย B ไหมนาย C หรือนาย D เนาะซึ่งการประเมินสารสนเทศเนี่ยอาจารย์ก็ได้สอนไปตั้งแต่บทที่ 1 แล้วเนาะอย่างเช่นถ้าดูความถูกต้อง ก็อาจจะเปรียบเทียบเนื้อหาเดียวกันจากหลายๆแหล่งนะครับ เป็นกลางไหมก็จะดูน้ำเสียงของการเขียนนะครับ อาจจะใช้หลัก 5W 1H ใช่ไหมครับที่ได้สอนไปแล้ว เวลาเหมือนอ่านข่าวอ่ะก็ต้องดูว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วก็แยกออกจาก แยกสิ่งเหล่านี้ ข้อเท็จจริงเหล่านี้ออกจากความคิดเห็นของผู้เขียน นะครับ แล้วเราจะรู้ว่าผู้เขียนเนี่ยเอียงไปทางไหนซ้ายหรือขวาอคติบวกหรือลบเนาะ ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของสารสนเทศนะครับว่ามันน่าเชื่อถือไหมเอาไปใช้ได้หรือเปล่า นะครับผู้แต่งเป็นใคร มีคุณวุฒิเหมาะไหมมีความสามารถมีผลงานในเรื่องนั้นๆหรือเปล่าสารสนเทศมีความทันสมัยหรือเปล่า เนาะวัตถุประสงค์ของสารสนเทศคืออะไรอย่างเช่นเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ เนาะหรือว่า ให้ความรู้เชิงวิชาการเป็นต้น ที่สำคัญก็คือตรงกับความต้องการหรือไม่นะครับ ขยายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ การประเมินสารสนเทศ <coughs> ประเด็นแรกเขาบอกว่าเนี่ยใครคือผู้แต่ง แหล่งที่ได้มาเนี่ยเป็นเอ็กเพิร์ตไหมเป็นผู้เชี่ยวชาญไหม นะครับต่อมาก็คือวัตถุประสงค์ของสารสนเทศ นะครับเพื่อใช้ในการพาณิชย์ไหม หรือว่าเพื่อ อะไรเนาะก็ต้องไปดูวัตถุประสงค์ของสารสนเทศนะครับ แล้วก็มันสร้างขึ้นตั้งแต่ตอนไหนมีการอัปเดตหรือเปล่า เนาะมีการปรับปรุงเนื้อหาให้เป็นปัจจุบันไหม แล้วก็สามารถตรวจสอบเนื้อหาเนี้ยได้จากที่ไหน นะครับสุดท้ายต้องถามตัวเองว่า ทำไมเราถึงใช้เนื้อหาจากสารสนเทศชิ้นนี้ ไม่ใช้จากที่อื่น เนาะประมาณนี้อย่างเช่นทำไมถึงเลือกงานวิจัยของ D ไม่ใช่ C นี่อันนี้ต้องรู้นะครับ พอประเมินสารสนเทศได้ที่ต้องการแล้วสมมติได้ของ A ได้ของ B แล้วของ D dog ได้3ชิ้นนะ ได้ A ได้ B ได้ D ก็ต้องสามารถวิเคราะห์ให้เห็นนะครับต่อไปเนาะการใช้สารสนเทศ คือสามารถวิเคราะห์ได้ว่าไอ้3ตัวที่เลือกมาเนี่ยประเมินมาแล้วเนี่ย อะไรที่มันเหมือนกันอะไรที่มันแตกต่างกันอะไรที่มันสัมพันธ์อะไรมันสอดคล้องกัน คือการวิเคราะห์คือแยกแยะให้เห็นแต่ละด้านแต่ละมุม อะไรที่มันสัมพันธ์อะไรที่มันแตกต่างอะไรที่มันสอดคล้องนะครับ วิเคราะห์ออกมาเสร็จ อาจจะเอาไปแยก เนื้อหาไว้เนื้อหาเกี่ยวกับ หัวข้อความหมายเนื้อหาเกี่ยวกับความประเภท อันนี้ก็จะเป็นแยกไว้ว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นมาของ ผักอินทรีย์ ประเภทของผักอินทรีย์ ความหมายของผักอินทรีย์ เนี่ยแยกไว้ นะครับ เอามาจัดกลุ่ม แยกก่อนแยกแล้วเอามาจัดกลุ่มอะไรที่มันเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วสังเคราะห์ <coughs> สังเคราะห์เนี่ย เอาง่ายๆคือการรวมสิ่งตั้งแต่2สิ่งให้กลายเป็นสิ่งใหม่สิ่งเดียว วิเคราะห์แปลว่าแยก สังเคราะห์คือการทำ สิ่งใหม่ ทำสิ่งตั้งแต่2สิ่งให้เป็นสิ่งใหม่สิ่งเดียวนะครับ วิเคราะห์แยกสังเคราะห์รวมเนาะ อาจจะเอาแนวคิดของนาย A นาย B มานะครับ แล้วก็เขียน สังเคราะห์ความรู้ขึ้นใหม่นึกไหมครับ อ่านแนวคิดของ A กับของ B เนาะแล้วเขียนเป็น ความหมายของผักอินทรีย์ขึ้นใหม่ อันนี้เขาเรียกสังเคราะห์ความรู้นั่นเองนะครับ แล้วก็ อันไหนที่ไปคัดลอกเข้ามาเนาะ ก็ต้องมีการอ้างอิงให้ถูก นะครับ ถ้าไม่อ้างอิงก็จะผิดจริยธรรม ผิดกฎหมายนั่นนู่นนี่อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังต้องใช้สารสนเทศให้ถูกต้องนะครับ สมมติทำออกมาเป็นเล่มรายงานแล้วไปทำสไลด์ PowerPoint นำเสนอเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงว่า หลักการนำเสนอที่ดีเป็นยังไง อันนี้คือเป็นการใช้สารสนเทศนะ <coughs> การใช้สารสนเทศการนำเสนอที่ดีเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เรียนใน บทท้ายๆเนาะค่อยว่ากันนะครับ ต่อมานะครับ ความสำคัญแล้วก็องค์ประกอบของการรู้สารสนเทศเนาะ ก็มีความสำคัญอยู่4ด้านครับ ด้านการดำเนินชีวิต ด้านการเป็นพลเมือง ด้านการศึกษา แล้วก็ด้านการทำงานนะครับ มาดูด้านแรกกันก่อนนะครับ ช่วยให้สามารถเปรียบเทียบสินค้าและบริการก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ เอาง่ายๆ สมมติเราจะไปเที่ยวพัทยา ไปเที่ยวชลบุรีนะครับ ก็มีการเปรียบเทียบราคาที่พักใช่ไหมครับ อันไหนที่มัน ตรงกับกระเป๋า ตรงกับเงินในกระเป๋าเรา หรือว่าตรงกับความต้องการของเรา อย่างเช่นมีที่จอดรถ มี อะไรล่ะ มีรปภ. 24 ชั่วโมง มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลักๆก็คือช่วยให้สามารถเปรียบเทียบสินค้าและบริการก่อนตัดสินใจเนาะ ต่อมานะครับ ช่วยให้สามารถปรับตัวเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่นการฟังข่าวสารเนาะ ถ้าเกิด สงครามในประเทศ A กับประเทศ B อย่างเงี้ยครับ เราก็ควรจะรู้ว่าน้ำมันจะขึ้นแน่นอนเนาะเราก็อาจจะปรับตัวโดยการไป เติมไว้ก่อนก่อนที่มันจะขึ้นเนาะหรือว่าถ้าจะมีพายุเข้า อย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะเตรียมตัวยกของขึ้นจากบ้านเนาะ ต่อมาช่วยให้สามารถคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดอย่างมีวิจารณญาณก็คือการคิดโดยอาศัยหลักเหตุหลักผลเนาะแล้วก็ หลักฐานเอามาพิจารณานะ ว่ามันเป็นจริงไหม นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนหลอกทางออนไลน์เนาะ เวลาที่เขาหลอกอะไรทางออนไลน์อย่างเงี้ยครับ เขาก็มักจะหาอะไรมาล่อเรา เนาะอย่างเช่นล่อให้เราคลิกเข้าไป คลิกลิงก์เข้าไป เนาะหรือว่าเอาผลประโยชน์มาล่อหรือว่าเอาข่าวที่เป็นอะไรที่มัน ทำให้เราตกใจรู้สึก อยากรู้อยากเห็นน่ะเอามาล่อเราเนี่ยเขาถึงใช้รูปเบ็ด นะครับใช้รูปเบ็ดเพราะว่าหาอะไรมาล่อเรา เดี๋ยวเรื่องนี้จะได้เรียนเพิ่มเติมในบทที่ 5นะครับการรู้เท่าทันสื่อข่าวปลอม <coughs> ต่อมานะครับ ช่วยให้เข้าใจเกี่ยวกับ เนี่ย digital footprint หรือว่าร่องรอยดิจิตอลมันก็คือร่องรอยที่เราทิ้งไว้บนโลกอินเทอร์เน็ต เนาะมี 2 แบบนะครับแบบ passive แบบ passive ก็คือ ทิ้งไว้โดยไม่ตั้งใจนะครับส่วนแบบ active ก็คือทิ้งไว้โดยตั้งใจ แบบ passive เนี่ย ดูตรงนี้นะอาจารย์ซูมให้ดูก่อน อย่างเช่นการ เข้าไปที่เว็บไซต์บางเว็บบางทีเขาจะเก็บ IP address เราไว้นะครับอันเนี้ย ก็คือเราไปทิ้ง เนี่ย digital footprint เนาะ ไว้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือว่า Search Engine อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประวัติการสืบค้นใช่ไหม อีกอันนึงนะครับเป็น digital footprint หรือว่าร่องรอยดิจิทัลเนี่ยที่เกิดขึ้นแบบตั้งใจนะครับอย่างเช่นเคสนี้เนาะ เนี่ยครับอันนี้โพสต์ของสสท่านหนึ่งที่ สองท่านเนาะสสอดีตสสสองท่านที่เคย มีปัญหากันนะครับก็คือ ท่านศิระเจนจาคะแล้วก็ท่านมงคลกิจ สุขสินธารานนท์นะขออนุญาตเอ่ยชื่อทั้งสองท่านนะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับนักศึกษาเนาะ ก็อาจจะมีปากเสียงกันนะครับก็เลยโพสต์ อะไรอย่างนี้เนาะก็มีทั้งFC แล้วก็อาจจะ มีความที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ขออนุญาตยกมาเป็น case study นะครับ อีกอันนึงนะครับ เนี่ยดิสนีย์ไล่ผู้กำกับดังนะครับออกจากจักรวาลมาเวลหลังเจอทวิตเก่าๆที่เล่นตลกเรื่องเพศ คือ ท่านนี้นะครับเคยเป็นผู้กำกับเนาะ จำชื่อท่านไม่ได้นะครับก็ เหมือนเคยทวิตข้อความใน Twitter เนาะหรือว่า X เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเพศนะที่อาจจะดูไม่เหมาะสมนะครับ ก็อันนี้เขาเรียกว่าอดีตย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง นะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยเนาะ นักศึกษาหลายคนนะครับที่ชอบโพสต์ ด่าหรือว่าโพสต์แชร์อะไรที่มันไม่เข้าท่าเนาะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่า บางทีเขามาแอบดู Facebook เราอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีผลในเรื่องหน้าที่การงานนะเนาะ ลองนึกภาพตัวเองนะครับว่าสมมติเราเป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของบริษัทแล้วเราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาทำงาน อยากได้ คนที่เป็น toxic ไหม toxic people ก็คือคนที่เป็นพิษนะ เจออะไรก็ด่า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 นะครับ ก็ไม่มีใครอยากอยู่ ร่วมสังคมกับคนแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นโรคติดต่อนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เราจะโพสต์อะไร เราต้องมีความยับยั้งชั่งใจเนาะ ต่อมานะครับ ช่วยเข้าใจประเด็นความเป็นส่วนตัว ก็คือพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นนะครับ แล้วก็ ความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ อันไหนที่เป็น เรื่องส่วนตัวชาวบ้านนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขามากเนาะต้องเคารพกันให้เกียรติกันนะครับ ตราบใดที่เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายจริยธรรมเนี่ยก็ต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขาเนาะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีนะครับเดี๋ยวอันนี้จะ เดี๋ยวได้เรียนเพิ่มในสักบทที่ 5 บทที่ 5 บทที่ 6 นะครับ <coughs> ต่อมา ช่วยให้สามารถดูแลรักษาสุขภาพ นะครับ ก็คือสามารถแสวงหาสารสนเทศเนาะ เพื่อไปทำนายอาการเบื้องต้นของโรค นะครับ อย่างเช่นการ ไปหาข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะเนาะเพื่อดูว่าอาการแบบนี้มันเป็นโรคอะไร ก็คือทำนายอาการเบื้องต้นของโรคหรือว่าดูแลแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นได้นั่นเองเนาะ ประเด็นต่อมานะครับ ด้านการเป็นพลเมือง หนึ่งก็คือช่วยให้บุคคลมีความเข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ อย่างเช่น เรื่องความคิดเห็นเรื่องการเมืองใช่ไหมเศรษฐกิจ เรื่องการ บูลลี่อะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะสังคมมันไม่ควร มีเรื่องพวกนี้แล้วนะครับ <coughs> การดูถูกการเหยียดเพศ เหยียดเชื้อชาติศาสนา หรือว่าความเห็นต่างทางการเมืองนะครับ อันนี้ก็ต้องเคารพกันเนาะ ต่อมานะครับ ช่วยให้สามารถเข้าถึงและประเมินข้อมูลข่าวสารความคิดเห็นความเชื่อต่างๆ ได้อย่างมีวิจารณญาณ นะครับ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับประเด็นพวกการหลอกลวงทางออนไลน์เนาะ ข่าวปลอมทั้งหลายแหล่นะครับ ก็เดี๋ยวไป คุยกันเพิ่มในบทที่ 5 นะครับ บทที่ 5 บทที่ 6 เนาะการ อาจารย์มี case study เนาะที่เป็นข่าวปลอมเยอะเลยนะครับ แล้วก็บทบาทการดำเนินชีวิตในสังคมประชาธิปไตย เนาะการแสดงความคิดเห็นยังไงไม่ให้มันผิดกฎหมาย การเคารพความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ บางทีเรื่องเรื่องเดียวเนี่ยมองคนละมุมเท่านั้นเอง เนาะ เรามองกันคนละมุมเราโตมาคนละแบบ เราได้รับการศึกษาเจอประสบการณ์นั้นนู่นนี่มาคนละแบบ มันก็เลยมองเรื่องเรื่องหนึ่งไม่เหมือนกัน นะครับ พยายามมองให้ ลองเอาแว่นตาคนอื่น มามองในมุมของเรานะครับ ก็จะได้เข้าใจ เพื่อนมนุษย์มากขึ้น มันก็จะช่วยลดความขัดแย้งนั่นเองนะครับ ต่อมาด้านการศึกษานะครับ ช่วยให้ผู้เรียนสามารถสืบเสาะและกลั่นกรองความรู้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ เอาอย่างเช่นการทำวิจัยนะครับ ซึ่ง ก่อนจบปริญญาตรีเนาะนักศึกษาต้องได้ทำแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้เรียน ฐานข้อมูลเนาะที่เอาไว้ใช้โหลดพวกงานวิจัยต่างๆในบทต่อไปนะครับ แล้วก็ช่วยให้เข้าใจเรื่อง plagiarism plagiarism ก็คือการเหมือนไปคัดลอกงานคนอื่นเอามา แปะในงานตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ อันตรายนะครับ เป็นเรื่องที่ผิด จรรยาบรรณผิดจริยธรรมเนาะ แล้วก็ การรู้สารสนเทศเนี่ยช่วยให้บุคคลเนี่ยเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เนาะซึ่งมันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเนาะการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยเพราะว่า ความรู้ในโลกนี้มันไปไวมากนะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีเนาะ <coughs> ถ้าเป็นรุ่น สัก 30 ปีที่แล้วนะความรู้อาจจะ 10 ปีเปลี่ยนทีหนึ่งเนาะ ปัจจุบันเป็นไงครับ เทคโนโลยีเนี่ยแทบจะเปลี่ยนทุกปีทุกปีทุกปีมาไวมาก เนาะอัปเดตกันแข่งขันกันรุนแรงนะครับ คนตามเทคโนโลยีนี่ก็เหนื่อย เพราะว่าความรู้มันไปไวเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับ ต่อมาด้านการทำงานนะครับ ก็ช่วยตัดสินใจเนาะอย่างเช่น จะทำธุรกิจอะไรดีจะทำธุรกิจที่ไหนดี นั่นเองจะลงทุนอะไรดี เนาะจะซื้อกองทุนจะซื้อหุ้นตัวไหนดี นะครับเวลาเจอปัญหาก็ อาจจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงเนาะก็อาศัยสารสนเทศเข้ามา ช่วยในการพิจารณาตัดสินใจนะครับเพื่อ ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดจากการตัดสินใจเนาะให้มันเสี่ยงน้อยที่สุด แล้วก็การหางานทำนั่นเองนะครับองค์ประกอบของการรู้สารสนเทศเนาะ ก็เหมือนความหมายเลยครับมีอยู่3องค์ประกอบคือการเข้าถึง การประเมินแล้วก็การใช้ จริงๆถ้า ตั้งใจฟังตอนที่อาจารย์อธิบายเรื่องนิยามของการรู้สารสนเทศนะเนี่ยครอบคลุมเรื่ององค์ประกอบแล้วนะครับ การเข้าถึงสารสนเทศนะครับก็ อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจาก หนังสือของ ท่านอาจารย์เทิดศักดิ์ไม้เท้าทองนะครับชื่อหนังสือว่าทักษะการรู้สารสนเทศใน ศตวรรษที่ 21 นะครับ ตีพิมพ์เมื่อปี 63 นะครับก็ได้นำข้อมูลมาอ้างอิงในวิดีโอนี้แล้วก็สไลด์นี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับ การเข้าถึงสารสนเทศนะครับ ก็มันก็จะมีสมรรถนะต่างๆเนาะอย่างเช่น อันนี้เป็นสมรรถนะของนักศึกษานะในระดับอุดมศึกษานะครับอย่างเช่นสามารถกำหนด ขอบเขตสารสนเทศที่ต้องการได้เนาะรู้ความต้องการสารสนเทศของตัวเอง ต้องการ สารสนเทศที่กว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นั่นเองเนาะประเภทสารสนเทศพอรู้ว่าต้องการสารสนเทศแล้ว ต้องรู้ว่าไอ้สารสนเทศนั้นเนี่ยเป็นสารสนเทศประเภทอะไรหาได้จากที่ไหน แหล่งบุคคลไหมแหล่งอินเทอร์เน็ตไหมหรือว่าแหล่งสถาบันนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นวิทยานิพนธ์ เป็นสารสนเทศประเภทไหนหาได้จากที่ไหนนั่นเอง เสร็จแล้วก็อาจจะพิจารณาเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ความคุ้มค่าเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ต้องสามารถเข้าถึง รู้แหล่งเข้าถึง เทคนิคแล้วก็กลยุทธ์ในการสืบค้นนะครับ อันนี้ก็อธิบายไปแล้วตั้งแต่ เรื่อง ความหมายของการรู้สารสนเทศนะครับ ถ้ามันค้นออกมาได้เยอะๆเนาะก็ต้องสามารถปรับปรุงคำค้นได้ นะครับ หรือว่าใส่เงื่อนไขอะไรต่างๆ เข้าไปในการค้นเพื่อให้มันได้สารสนเทศที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะครับ2เนาะการประเมินสารสนเทศนะครับ เนี่ยตั้งแต่ความถูกต้องเที่ยงตรงความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เนี่ยมีความถูกต้องตามหลักวิชาการ ตรวจสอบ ได้โดยดูเนื้อหาเดียวกันจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ มีหลักฐานมาสนับสนุนไหม ภาษาน้ำเสียงมีความเป็นอิสระปราศจากอคติหรืออารมณ์ส่วนตัวไหม นะครับมี peer review หรือเปล่า เนาะ peer review ตรงนี้เนาะ Peer review ก็คือ เพื่อนร่วมวิชาชีพอะที่มาคอยตรวจสอบบทความก่อนที่จะได้รับการตีพิมพ์เนาะ ก็คือ เอาง่ายๆเวลาที่เราจะส่งบทความไปตีพิมพ์ในวารสารนะ หรือว่าจะส่งหนังสือไปตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์ที่ไหนสักแห่งนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญเนาะผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย ที่เรียกว่า peer review นะครับ peer ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพ review ก็คือเป็นการตรวจสอบทบทวนตรวจสอบ นะครับ ประมาณสักอย่างน้อยสัก 3 คนอะคอย ตรวจสอบว่ามันผ่านไหมนะครับ หรือว่าถ้าผ่านก็ให้แก้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเวลาเรา ไป ดาวน์โหลดบทความจากวารสารไหนเนาะก็ต้องดูด้วยว่าเขามี peer review หรือเปล่านั่นเองนะครับ ต่อมาเนาะ พิจารณาแหล่งที่มาของสารสนเทศอย่างเช่นวิธีการได้มาซึ่ง ผลการวิจัยอ่ะมันน่าเชื่อถือไหม เนาะ การวิจัยการทดลองเขาเนี่ยมันมีวิธีการที่ ควบคุมการทดลองให้มันได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็พิจารณาการใช้ภาษาการสะกดคำคำผิด เนาะการพิมพ์มันถูกมันผิดถูกต้องตามหลักภาษาไหม มีรูปแบบที่มัน เรียบเรียงให้เข้าใจง่ายหรือเปล่านะครับ ส่วนความน่าเชื่อถือเนาะก็ดูว่า ใครคือผู้เขียนเนาะ ผู้เขียนมีคุณวุฒิที่จะเขียนไหม มีความเชี่ยวชาญไหมสำนักพิมพ์เนี่ยมีชื่อเสียงไหมเปิดมานานเท่าไหร่ เชื่อถือได้หรือเปล่า หรือว่าแหล่งที่ผลิต ใครเป็นผู้สนับสนุนใครเป็นสปอนเซอร์เนาะสารสนเทศบางอย่างนะครับ ก็จะมีสปอนเซอร์มาด้วยเนาะทำให้ เราก็อาจจะพิจารณาได้ว่าไอ้ตัวนี้มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านั่นเองเนาะ มีข้อมูลการติดต่อไหมข้อมูลการติดต่อย้อนหลังอ่ะ ก็จะติดต่อไปหาเขาได้นะครับ อย่างเช่นมีเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่อีเมลทิ้งไว้ให้เราติดต่อได้หรือเปล่า ในกรณีที่เรา สงสัยเนาะโดยทั่วๆไปนะครับ สารสนเทศที่ดีก็ต้องมีของพวกนี้ไว้ด้วย ข้อมูลการติดต่อไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมพิจารณาความเชี่ยวชาญคุณวุฒิชื่อเสียงอาชีพ แล้วก็สถานที่ทำงานของผู้เขียน นะครับ อย่างเช่นเขาทำงานที่ไหน เนาะ ถ้าเขาทำอาชีพ A แต่มาเขียนหนังสือเกี่ยวกับประเด็น C อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ผู้เขียนมีคุณสมบัติที่จะเขียนในเรื่องนั้นหรือเปล่า นะครับ ถ้าเป็นสารสนเทศจากอินเทอร์เน็ตก็ต้องพิจารณา domain name เนาะอย่างเช่น ถ้าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับธุรกิจ domain name ก็จะเป็น .com ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการศึกษาเว็บไซต์การศึกษาก็อาจจะเป็น .edu ใช่ไหมหรือว่า .ac .ac.th อะไรอย่างเงี้ย.government ก็คือเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลนะครับ .org ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มันไม่แสวงหาผลกำไรนั่นเอง ต่อมา ความทันสมัยนะครับ ก็ ดูว่าตีพิมพ์เมื่อไหร่โพสต์เมื่อไหร่ มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันหรือเปล่า นะครับ แล้วก็หัวข้อที่จะศึกษาเนี่ยต้องใช้สารสนเทศเก่าหรือสารสนเทศใหม่ เนาะอันนี้ต้องพิจารณาเองทั้งหมดนะครับ ความเกี่ยวข้องก็คือตรงกับเรื่องที่จะศึกษาไหม ใครคือคนอ่านงานเราเป็นอาจารย์ไหมหรือว่าเป็น เด็กประถมเด็กมัธยม เนาะก็ต้องพิจารณาให้ดี เพราะมันจะมีเรื่องของระดับภาษาที่ใช้เขียนด้วยนะครับ ที่สำคัญคือ สารสนเทศนั้นเนี่ย เอามาอ้างอิงในรายงานได้หรือเปล่า เนาะ มันเหมาะไหมที่จะเอามาอ้างอิงในรายงานนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของสารสนเทศเนาะ อย่างเช่นบางอันเนาะก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งให้ทราบ เพื่อให้ความรู้ความบันเทิง เพื่อโน้มน้าวใจ หรือว่าเพื่อขายสินค้าบางอย่าง ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ผู้แต่งหรือว่าสปอนเซอร์เขาเนี่ยได้กำหนดจุดมุ่งหมายไว้หรือเปล่า เนาะ แล้วก็สารสนเทศนั้นเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น หรือเป็นความเห็น หรือเป็นโฆษณาชวนเชื่อนะครับ มีอคติทางการเมืองไหมมีอคติในระบบความคิดเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมไหม หรือมีอคติในตัวบุคคลไหม อย่างเช่นข่าวของนักการเมือง A ใช่ไหมกับ B สำนักข่าวแต่ละแห่งที่เขาชอบ A หรือว่าชอบ B เนี่ยหรือว่าชอบ A แต่เกลียด B เนี่ย ก็อาจจะนำเสนอไม่เหมือนกัน นะครับเพราะมันมีเรื่องอคติเข้ามาเนาะ ต่อมานะครับการใช้สารสนเทศ ก็เป็นการนำสารสนเทศที่ได้จัดทำแล้วเนี่ยเอาไปนำเสนอไปเผยแพร่ นะครับ การนำเสนอเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะอย่างเช่นนำเสนอในรูปแบบ รูปเล่มรายงาน หรือว่า นำเสนอในรูปแบบสไลด์นำเสนอหน้าชั้นเรียน เนาะหรือว่าไปนำเสนอปากเปล่า เนาะแล้วก็มีชาร์ตมีกราฟประกอบอะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวได้เรียนในบทท้ายๆอ่ะนะเรื่องการ จัดทำรายงานวิชาการแล้วก็การนำเสนอนะครับ ต่อมานะครับ การใช้สารสนเทศเนี่ยมันต้องไม่ผิดจริยธรรมแล้วก็ผิดกฎหมาย นะคือไม่ไปคัดลอกผลงานผู้อื่นมานะครับถ้าไปคัดลอกมาก็ต้องมีการ อ้างอิงงานเนาะเพื่อให้เกียรติเจ้าของผลงานนั่นเองนะครับ